ผมไม่รู้ว่าไปจับคดีอะไรนะแต่ว่ามันเริ่มจะ อันตรายขึ้นแล้ว มา แล้วตำรวจเนี่ยถ้าคนร้ายมันรู้เราเป็นตำรวจเนี่ยเราเสียเปรียบนะ เวลาเกิดการดวลกันเนี่ยมันชักข้าวหลามมาเราก็ชักอะ เราไม่กล้าพ่นกระสุนใส่มันแต่มันพ่นกระสุนใส่เราเลยปึ้ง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 เลยนะฮะ มันไม่กลัวถูกใครแต่เรากลัวถูกชาวบ้านเนี่ย ไอ้แก๊งน้ำไม่อาบเนี่ยปีหน้านะ ถ้าปีหน้าหนูจัดอย่างนี้อีกนะ ผมว่าเข้าซองยกแก๊ง หนูเข้าใจคำว่าเข้าซองยกแก๊งไหม คือไปปุ๊บเนี่ยตำรวจตั้งด่านแล้วเขาเรียกเข้าซองเลย จับทุกข้อหาที่เป็นความผิด ไม่ใส่หมวกกันน็อกจับ ยึดรถไว้ตรวจสอบยึดรถไว้ตรวจสอบ ตอนนี้ก็